รถยนต์ใครที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็จะซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์เนี่ย มันไม่มีให้เลือกนะครับ หลายๆเว็บมันไม่มีให้เลือกนะครับ แต่ว่าในที่สุดนะครับ ผมก็มาเจอเว็บนี้ครับ เขามีให้เราเลือกรถยนต์อายุเกิน ยี่สิบ ปีด้วย ดีใจมากๆเพื่อนๆ มาเดี๋ยวผมไปทำให้ดูนะครับ
I was busy thinking.
Yo yo what's up นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อย่างที่เกริ่นไปเว้ยทุกคน อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะครับ แล้วก็ประสบการณ์จริงๆเลยนะครับ รถผมนะครับ อายุเกิน ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วมันจะมีปัญหาเรื่องการต่อ เอ่อ ต่อประกันรถยนต์นะครับ ก็คือถ้ารถ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วจะไปต่อประกันเนี่ย ไอ้พวกชั้นหนึ่ง ชั้นสอง นี่ไม่ได้แล้วนะครับ อายุเกินเขาไม่ให้แล้ว จะต้องได้เป็นอายุ เอ่อ ชั้นสามนะครับ หรือไม่ก็สามพัทนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ย ผมใช้ของ อ่า ขอพูดชื่อแบรนด์แล้วกันนะครับ ของสินมั่นคงนะครับ แล้วทีเนี้ยเขามีเรื่องคดงคดีความอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ เอ่อ สาขาย่อยเนี่ย ผมก็ไม่เห็นมีพนักงานแล้วนะครับ เหมือนเขา เขาหายไปแล้วก็เขียนว่าติดต่อเบอร์นี้นี้นี้อะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมก็เลย อ่า ทีนี้เราทำยังไงดี งั้นเราก็เดี๋ยวหาที่ใหม่แล้วกันนะครับ เท้าความก่อน ถ้าเป็นสินมั่นคงที่ผมเคยทำเนี่ย เขาจะไม่ได้เป็นสามพัทแล้วนะครับ สามพัทไม่ได้ แต่ได้เป็นสามเฉยๆนะครับ มันต่างกันยังไงใช่ไหม ก็คือเบี้ยนะครับของตัวสามพัทจะแพงกว่า แต่ว่าถ้าเรารถชนรถเนี่ย เขาซ่อมให้สองฝั่งนะครับ สอง ทั้งรถเรารถเขาเนี่ยเขาซ่อมให้ แต่ว่าถ้าเป็นสามธรรมดานะครับ ซ่อมให้แต่คู่กรณีนะครับ รถเราเราซ่อมเองนะครับ ก็ประมาณนั้น แต่ว่าเบี้ยก็จะถูกลงมานะครับ ผมอยากได้สามพัทมาก แต่ว่าพอไปทำที่สาขาเนี่ยเขาบอกมันไม่มีแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร แต่ว่าปีเนี้ยผมก็เลยมาหาออนไลน์ดูนะครับ แล้วก็มาเจอไอ้เว็บประกัน ดอท คอม เว้ย ผมว่าของเขาเนี่ยมีให้เลือกนะครับ มีให้เลือก เอ่อ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยมีให้เลือก อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ขอเข้าให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาว เอาแค่เข้าไปดูว่ามันมีตัวเลือกแล้วกันนะครับ นี่เพื่อนๆมาที่ประกัน ดอท คอม นะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้นะครับ พอกดมาเนี่ยเด้งมาหน้านี้ใช่ไหม เพื่อนๆก็มาที่ซื้อประกันตรงนี้ข้างบนนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเห็นไหมครับ ประกันรถยนต์ เราก็ซื้อเป็นรายปีนะครับ ผมจะเอาเป็นรายปีนะ อ่ะ กดเลยครับ ทีนี้นะครับ มันก็จะเด้งมานะครับ หน้ารายปี แต่รอนิดนึงนะครับ นี่เลย หลายๆเว็บเนี่ย ผมลองเลือกตรงเนี้ย มันเลือกไม่ได้นะครับ ถ้ารถ ยี่สิบ ปี แต่ว่า อ่า ไอตัวประกัน ดอท คอม เนี่ยได้ อ่ะ เก๋ง สี่ประตูนะครับ แล้วก็เลือกปีรถ อ่ะ ปี สองพัน เนี่ย มีนะครับ มันมีถึงปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เลยเว้ยทุกคน เห็นไหม หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ ชอบจริงๆนะฮะ แล้วก็นี่ผมเลือกปี สองพัน นี่ รถผมเป็น Civic นะครับ เป็น Civic ก็เป็น Honda แล้วก็ Civic ปี สองพัน นะครับ ผมก็เลือก อ่ะ สี่ หนึ่งจุดห้า Civic อันนี้มัน City นะครับ ต้องเป็น Civic Civic หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย อ่ะ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือก ชั้นสาม ชั้นสามได้ เออผมไม่เคยเลือกชั้นสองเลยเหมือนกันอ่ะผมลองเลือกให้หมดทุกอันเลยแล้วกันติ๊กให้หมดเลยว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าเนาะสิบปีทีนี้ก็ไปกดดูแผนประกันนะครับมันก็จะขึ้นแผนประกันทั้งหมดมานะครับรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้วเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่เห็นไหมครับจะมีแค่ชั้นสามนะครับสามเอ้ยมีสองด้วย มีสองพัดด้วยเออเออเออดีดีดีนี่นะครับเพื่อนๆดูอย่างนี้สามารถเรียงได้จากน้อยไปหามากนะครับหรือว่าจะเพิ่มข้อมูลตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไอ้หน้าสามตัวเนี่ยจะเป็นแนะนำของเขานะครับ แล้วก็ไล่ลงมาเนี่ยก็จะเรียงตามที่เราเลือกตรงนี้อ่ะสมมติเรียงจากน้อยไปมากใช่ไหมสามอันบนเนี่ยเป็นแนะนำก็ช่างเขาเขาอยากแนะนำอะไรก็แล้วแต่เขาน่าจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อลงแอดเขามั้งนะครับไม่แน่ใจแล้วก็นี่มันเริ่มจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมอย่างอันนี้เป็นชั้นสามเห็นไหมครับชั้นสามอันนี้ชั้นสามอันนี้ชั้นสามดูเลขตรงนี้ครับแล้วก็ทุนประกันเห็นไหมครับ หนึ่งแสนนะครับไอ้หนึ่งล้านทรัพย์สินบุคคลภายนอกหนึ่งล้านโอ้ให้เยอะมากบุคคลภายนอกแปดแสน หนึ่งล้านอะไรประมาณนี้เขาจะมีเปรียบเทียบให้ดูหลายๆของหลายๆเจ้านะครับผมว่ามันดีตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหม นี่นี่แล้วก็จะมีชั้นสามชั้นสามชั้นสามเนี่ยถ้าชั้นสามเนี่ยมันตกอยู่ที่ พันเก้า สองพันนะครับไม่แพงไม่แพงนะครับ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวผมไปดูชั้น ชั้นสามพาร์ทบ้างนะครับ สามพาร์ทสามพาร์ท เฮ้ยอันนี้มีชั้นสองเลยครับ แต่ว่าบริษัทเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องเลือกอีกทีนะว่าเพื่อนๆชอบบริษัทไหนนะครับผมก็จะเอาชื่อที่แบบ คุ้นหูหน่อยนะครับบางอันผมไม่คุ้นหูผมก็ไม่กล้าไม่กล้าเลือกเหมือนกันนะครับผมเอาที่คุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นชื่อคุ้นหูหน่อยนะครับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสองพัดเห็นไหมครับ สองพัดห้าพันเก้านะครับของ ไทยวิวัฒน์อ่ะอันนี้เคยดูโฆษณาแต่ว่าเขาเพิ่มตรงนี้มาด้วย ไฟไหม้เห็นไหมครับมีไฟไหม้เพิ่มมาด้วย โอ้ทรัพย์สินบุคคลภายนอกจากอ่าไอ้ตรงนั้นล้านหนึ่งนี่เป็นล้านห้าเลยเห็นไหมครับ ส่วนแรกไม่เก็บเห็นไหมครับเนี่ยมีไฟไหม้มาด้วยนะครับแล้วก็ อะไรอีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อันนี้สามพาร์ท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 อันนี้โอ้สองล้านห้านะครับ นี่เยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมกดสามพาร์ทให้ดู สามพาร์ทเนี่ย มันจะมีตรงนี้เพิ่มมาทุกคน แล้วเรากดเข้าไปดูนะครับ นี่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  ไหนวะซ่อมซ่อมนี่นี่ตรงนี้ครับ ทุนการซ่อมกรณีรถชนรถก็คือ รถชนกันซ่อมให้เราด้วยซ่อมให้คู่กรณีด้วยนะครับหนึ่งแสนนะงบแต่ถ้าเป็นตัว ตัวสามธรรมดามันจะไม่มีอ่ะผมกดให้ดูอ่ะสมมติตัวสามธรรมดาดูข้อมูลนะดูเพิ่มเติม นี่ครับเห็นไหมไม่มีเห็นไหมครับซ่อม ฝั่งตรงข้ามคู่กรณีแต่ว่าไม่ซ่อมให้เรานะครับ เราก็ซื้อความเสี่ยง ถ้าผมว่านะ ถ้าถามผมผมเอาซื้อความเสี่ยงเพื่อนๆ ถ้าเป็นไปได้นะถ้ามีงบก็ เอาที่ซ่อมทั้งคู่ดีกว่านะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า เราอาจจะ เป็นผู้โชคดีที่ประสบอุบัติเหตุก็ได้นะครับ เออ เนี่ย อย่างเงี้ย เอาไว้ก่อน เห็นไหมครับ มี ทุนซ่อม หนึ่งแสน นะครับ ซ่อมรถเราด้วย เราจะได้ไม่ต้องเสียเงิน ก็เสียแค่ ห้าพันเก้าร้อย ปีหนึ่งนะครับ ก็ตก เอ่อ เดือนละ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะทุกคน ผมแนะนำประกัน ดอท คอม นะครับ เดี๋ยวผมก็จะซื้อเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ลิงก์ เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ เพื่อนๆ มาที่ช่องผมนะครับ วิดีโอผมเนี่ย ดูคลิปไหนก็ได้ ติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็พอมาดูคลิปผมเนี่ย ผมก็จะแปะไว้ด้านล่างเนี่ย เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ตรงเนี้ย เพื่อนๆก็ กดเข้าไปสั่งซื้อออนไลน์ได้เลยนะครับ หรือ แบรนด์อื่นๆที่เพื่อนๆอยากจะ support กันนะครับ ก็พวกสมัครบัตรเครดิตออนไลน์เนี่ย มีหลายแบรนด์เลยนะฮะ แล้วก็พวกประกันรถยนต์นะครับ สินเชื่อบ้านนะครับ แล้วก็เก็บคูปอง Shopee Lazada นะครับ พวก แมคโครทิปนะครับ บี ทู เอส ไนน์ อิน ซี เอส Top อะไรประมาณนี้เนี่ยเพื่อนๆ ผมทำ Affiliate กับ Asset Trade นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆทำธุรกรรมผ่านลิงก์ของผม ผมก็จะได้ค่ากาแฟด้วยนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวขอกดให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ สมมุติอยากได้แบบบัตรเครดิต ยู โอ บี ใช่ไหม กดเข้าไป อยากจะสมัครเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าลิงก์มาเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกนะครับ บัตรเครดิตได้เลยที่เพื่อนๆอยากจะสมัครนะครับ แล้วก็ดูให้ดีนี่ ดูแบนเนอร์เขาเนี่ย มันจะมีใบที่แถมกระเป๋าด้วยนะครับ เห็นไหม นี่แถมกระเป๋าด้วยนะครับ ผมชอบ Lazada ว่ะ เดี๋ยวนะ Lazada เนี่ย Lazada มีแถมกระเป๋าด้วยนะครับ เนี่ยใบเนี้ยนะครับ แล้วก็ได้คูปอง หนึ่งพัน นะครับ ถึงสิ้นเดือนมีนานี้นะครับ เพื่อนๆ อย่าลืม แล้วก็ได้ พวกส่วนลงส่วนลดด้วยนะครับ เนี่ยเข้ามากรอกข้อมูลได้เลย แล้วก็กดตกลงส่งเรื่องไป เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาก็พูดคุยกันว่าต้องทำยังไงนะครับ ในการจะสมัครแล้วก็ทำยังไงจะได้กระเป๋านะครับ โอเค เท่านี้ครับ สวัสดี บ๊ายบายครับผม